สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับผมช่องจอมมี่รีวิวรถกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้นะครับเหมือนเช่นเคยนะทุกคนจะมารีวิว testDrive นะครับเจ้ากระบะ Colorado นะครับ 2.5 LTZ Z71 VGT อันนี้ได้เป็นปี 2018นะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ดูส่วนของตัวออปชันของเจ้า Colorado คันนี้นะครับก็ไปดูออปชันได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์เอาไว้ข้างบนให้นะทุกคนนี่คันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา testDrive นะครับเจ้า Colorado คันนี้ที่เป็นสีดำนะครับซึ่งดูดุนะครับและดูโฉบเฉี่ยวมากกว่าคันก่อนนะทุกคนเพราะคันก่อนเป็นสีขาวนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา testDrive เจ้าคันนี้กันดีกว่านะครับว่าจะขับดีขนาดไหนนะครับและช่วงล่างเป็นยังไงทุกคนเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับไปดูกัน โอเคครับทุกคนก็มาดูในส่วนของตัวการขับขี่นะครับของเจ้า Chevrolet Colorado 2.5 LTZ Z71 VGT อันนี้ได้เป็นตัวปี 2018 นะทุกคนคันนี้ของเราทุกคนก็มาพร้อมกับตัวสีดำนะครับซึ่งลักษณะคันนี้นะครับบอกเลยว่าดูโฉบเฉี่ยวมากนะครับและดูดุมากเนาะสำหรับ Colorado คันนี้นะครับทุกคนในส่วนของการขับขี่ทุกคนอันนี้นะครับผมก็จะมา testDrive ให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราความเร็วนะครับช่วงล่างนะครับของเจ้า Colorado คันนี้เนาะพร้อมกับออปชั่นระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับว่าจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับสำหรับ Chevrolet Colorado 2.5 LTZ Z71 VGT ปี 2018 ทุกคนเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับซึ่งอย่างแรกนะครับทุกคนที่เรากำลังทดลองกันอยู่นะครับอันนี้คือช่วงล่างนะครับของการขับขี่ของเจ้า Colorado คันนี้นะทุกคนเพราะว่าถนนที่ผมขับอยู่นี่ก็ขรุขระพอสมควรนะครับนี่เราให้ดูกันเลยนะครับว่าจะขับได้ดีแค่ไหนทุกคน ซึ่งระบบการขับขี่ทุกคนก็บอกเลยนะครับว่าที่ผมทดลองมานะครับก็ถือว่าโอเคมากเลยครับสำหรับรถกระบะ4ประตูเนาะทุกคนซึ่งอัตราความเร็วนะครับอันนี้ให้ดูนะในส่วนของตัวอัตราความเร็วนะครับ ทำได้ดีพอสมควรเลยนะทุกคน และระบบเตือนออกนอกเลนนะครับก็ใช้งานได้ตามปกตินะทุกคนอันนี้นะครับเตือนออกนอกเลนออกนอกเลนปุ๊บก็ดังติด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 อย่างนี้นะครับปกติเลยนะทุกคนซึ่งการขับขี่นะครับอัตราความเร็วทุกคนดูวันนี้ขับไปที่120 กิโลเมตรแล้วนะครับก็ยังรู้สึกว่าขับชิวๆอยู่เลยนะครับวันนี้เนาะ เป็นรถกระบะดีเซลเครื่อง 2,500 นะทุกคนอันนี้นะครับก็ ขับดีนะครับไม่ว่าจะใช้ขนของนะครับหรือว่าขับออกต่างจังหวัดนะครับคันนี้ก็ตอบโจทย์พอสมควรเลยเนาะสำหรับใครที่มีขนของสัมภาระเยอะๆนะครับและอยากออกต่างจังหวัดด้วยทุกคนทำมาหากินนะครับคันนี้ตอบโจทย์พอสมควรเลยเนาะ นี่ ซึ่งระบบเบรกนะครับอันนี้ก็ทำได้ดีเลยนะทุกคนเบรกไม่จมนะครับอันนี้งานได้ตามปกตินะครับการขับขี่เนาะ ซึ่งดีไซน์ของเจ้า Colorado คันนี้นะครับก็บอกเลยนะว่าทุกคนว่าเข้าใจง่ายนะครับดูเข้าใจง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบปรับอากาศนะครับปรับอุณหภูมิมาทุกคนอันนี้ก็ปรับได้ตามใจชอบเนาะเพราะว่าระบบ นี่นะครับเป็นระบบอัตโนมัตินะครับออโต้ได้ทุกคนอันนี้ นะเข้าใจง่ายนะครับ จอแสดงผลดิจิตอลมาให้นะครับในส่วนของตัวจอฟังก์ชันนะครับก็เป็นระบบทัชสกรีนด้วยทุกคนหรือใครนะครับที่อยากควบคุมนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับก็ควบคุมได้จากตรงพวงมาลัยเลยเนาะอันนี้เป็นระบบ entertainment ของเขานะครับ เปิดเพลงให้ฟังกันแท้ โอเคเนาะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลิขสิทธิ์เนาะทุกคนแน่ ซึ่งเดี๋ยวผมทดสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับออกนอกเลนเนาะทุกคนผมทดสอบให้หมดเลยนะครับว่าใช้งานได้ตามปกติไหมซึ่งอย่างแรกเดี๋ยวผมมาทดสอบระบบควบคุมความเร็วนะครับตามความแปรผันรถคันข้างหน้าครับอย่าง Cruise Control มานะครับอันนี้เดี๋ยวผมลองเซตให้ดูก่อนนะครับว่าใช้งานได้ตามปกติไหมก็เซตไปที่ความเร็วนะครับอยู่ที่101นะครับ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทุกคนอันนี้นะครับก็เซตไว้แล้วทุกคนไม่ได้เหยียบคันเร่งแล้วนะครับอันนี้เนาะ เห็นไหมทุกคนก็เครื่องนะครับก็ใช้งานได้ปกติวิ่งปกติเลยเนาะอันนี้เป็นเรดาร์ของเขานะครับ เห็นไหมอันนี้ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะผมถอดหัวออกแล้วนะครับอันนี้ แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม ใช้งานได้ตามปกตินะครับระบบควบคุม Cruise Control มีมาให้นะครับอันนี้เวลาขับขี่ทางไกลนะครับและเราเมื่อยนะครับไม่อยากเหยียบคันเร่งแล้วนี่ อันนี้ระบบนี้ถือว่าตอบโจทย์พอสมควรเลยนะครับสำหรับคนที่เหนื่อยล้าในการขับขี่นะครับทุกคน เวลา cancel ก็แค่แตะเบรกทีนึงนะครับอันนี้ก็ cancel แล้วเนาะ นี่ผมก็ทดสอบอัตราความเร็วให้ดูเลยนะ เป็นไง รถคันนี้นะครับบอกเลยนะว่าเร็วพอสมควรเลยนะครับและแรงด้วยเนาะเครื่องยนต์นะครับทำงานดีเลยนะครับสำหรับ Colorado เนาะส่วนใครนะครับที่อยากรู้ว่าออปชั่นของเจ้า Colorado คันนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะทุกคนก็ติดตามได้นะครับดูจากคลิปก่อนช่องเราได้ทุกคนนี่เป็นคันสีขาวนะครับอันนี้ ใครที่สนใจก็สามารถทักติดต่อเข้ามาได้ทุกคนซึ่งเจ้า Colorado คันนี้ใครที่สนใจทุกคนก็เลขไมล์ก็ไม่ต่างกันมากนะครับเพราะคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่เพียง 62,000 กิโลเท่านั้นนะครับก็เลขไมล์น้อยกว่าตัวนั้นนิดหน่อยเนาะ นี่นะครับก็ขับขี่ดีนะครับปกติเลยเนาะระบบเบรกทำได้ดีนะครับ เปลี่ยนเลนอะไรก็ทำได้โอเคเลยเนาะสำหรับรถกระบะโคโลราโดคันนี้นะทุกคน นี่ แต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมไปทดสอบอัตราความเร็วกันบ้างทุกคนดูให้หน่อยเนาะว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับสำหรับเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับสำหรับเจ้า Chevrolet Colorado 2.5 LTZ Z71 VGT ปี 2018 คันนี้ของเราทุกคนมาดูกันว่าอัตราความเร็ว 0 ถึง 100 นะครับคันนี้จะทำได้กี่วินาทีนะครับเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับไปดูกัน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบอัตราความเร็ว 0 ถึง 100 นะครับสำหรับเจ้า Colorado คันนี้ทุกคนเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรคันนี้นะครับว่าจะทำได้ระยะเวลาประมาณกี่วินาทีนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับไปดูกัน ใช้ระยะเวลาไม่กี่วินาทีนะที่ผมรู้สึกได้นะครับถือว่าแรงพอสมควรเลยนะครับสำหรับโคโลราโดคันนี้นะครับเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรคันนี้เนาะ นี่ระบบ option ต่างๆนะครับระบบความปลอดภัย safety ของเขาก็ทำงานปกติหมดเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเตือนออกนอกเลนนะครับนี่เตือนการชนด้านหน้ามีให้หมดนะทุกคน นี่ ซึ่งเป็นรถที่บอกเลยนะครับว่าขับขี่ดีนะทุกคนพวงมาลัยก็จับสบายมือนะครับกระชับมือเลยเนาะอันนี้ แล้วอัตราความเร็วของเขานะครับผมบอกเลยว่าถูกใจใครหลายๆคนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครที่กำลังตามหารถกระบะ4ประตูทุกคนคันนี้นะครับบอกเลยว่าลองเก็บเอาไว้พิจารณาดูเนาะว่าคันนี้ตอบโจทย์หลายๆคนอย่างแน่นอนเนาะอันนี้ผมรับประกันให้เลยนะครับขับขี่ดีแล้วทุกคนนี้น่าใช้งานนะครับ โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงบ้างครับกับการขับขี่ test drive นะครับเจ้า Chevrolet Colorado 2.5 LTZ Z71 VGT ปี 2018 คันนี้ของเราทุกคนก็บอกเลยนะครับว่าคันนี้นะครับดูดุดันมากเนาะสีดำนะครับดูน่าใช้งานเลยนะครับขับขี่ดีนะทุกคนอันนี้เนาะซึ่งราคานะครับก็เปิดตัวป้ายแดงนะครับอยู่ที่ 968,000 บาทนะทุกคนราคานะครับที่เราตั้งขายนะครับคันนี้นะครับเราตั้งขายอยู่ที่เพียง 527,000 บาทเท่านั้นนะทุกคนสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับทางเบอร์ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ ที่สำคัญทุกคนก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ผมด้วยเนาะวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวรถคันไหนนะครับรถเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนสวัสดีครับ